โซ่โซ่โซ่กระโดดอวดโชว์หน่อย อ่ะโซ่พี่น้องเนี่ยค่ะโซ่พี่น้องเนี่ย บอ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 สันพี่น้องพี่น้อง เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ ก็จบสำนีก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดินค่ะค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าโชคดีทุกท่านเด้อบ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 อ กบปากเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ปากเป็นหรือจะของปากเป็น บอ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  บอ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  ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มึงตัวดีตัวเหลืองเหลือง บอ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  บอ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  กบปากเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ปากเป็นหรือจะของปากเป็น ปะวะเปแวะปะวะเปแวะเนื้อหูเรื่องอยู่ตัวนี้ โชด เอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยอุ๊ยเพิ่นว่า โชด เอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยอุ๊ยเพิ่นว่า มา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 อิ่มแล้วเหรอ อิ่มกันแล้วเหรอ อิ่มแล้ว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 อ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้วเพิ่นว่า เหลืองเหลืองเหลืองสีสีเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาหักกระดอ มามาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา มา เดี๋ยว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 ขึ้นมา ก็จบสำนีก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดินค่ะค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าโชคดีทุกท่านเด้อกินได้หลายกินได้หลายลูกกินได้หลายกินได้หลายจะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ นู่นมาแล้วค่ะมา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 แล้วจ้าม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 ากินขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ้า มึงตัวดีตัวเหลืองเหลืองสวัสดีจ้า มื้อนี้เอาความน่ารักมาฝากค่ะ ความน่ารักของน้องอ๊อฟค่ะอ่ะอ๊อฟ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  ปวเปแวะปวเปแวะ ก็จบสำนีกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดินค่ะค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าโชคดีทุกท่านเด้ออุ้ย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 เสียงเสียงคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้าพี่น้อง อุ้ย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  เชื่อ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 เลยเนี่ย อะไร อะโซ่พี่น้องเนี่ยจ้าโซ่โซ่พี่น้องเนี่ยโซ่โซ่หน่อยอะเชื่อเชื่อหน่อยชี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ก็จบสำนีกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดินค่ะค่ะ บ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าโชคดีทุกท่านเด้อค่ะ บ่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  กบปากเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ปากเป็นหรือจะของปากเป็นกินกันเยอะๆจ้ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาแม่ขึ้นมาขึ้นมาเออหูเรื่องอยู่ตัวนี้ เชื่อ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 เลยเนี่ย อะไร อะโซ่พี่น้องเนี่ยจ้ะโซ่โซ่พี่น้องเนี่ยโซ่โซ่หน่อยอะเชื่อเชื่อหน่อยชี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บแต่แต่โตตาหักมาหักเลยค่ะ แต่ผุนก็นอนเต้นอยู่ผุน มาเร็ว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 เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะเชอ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 อะเชอข้ามโชข้ามโชข้าม โชกลับโชกลับอวดพี่น้องดิอวดพี่น้อง ฮึบฮึบอะเชอเชอเชอ บ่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  กบปากเป็นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ปากเป็นหรือจะของปากเป็น มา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 อิ่มแล้วเหรอ อิ่มกันแล้วเหรอ อิ่มแล้ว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 อ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้วคนว่า มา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 อิ่มแล้วเหรอ อิ่มกันแล้วเหรอ อิ่มแล้ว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 อ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้วคนว่า บ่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  อ่ะกินได้หลายกินได้หลายลูกกินได้หลายกินได้หลายจะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ นู่นมาแล้วค่ะมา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 แล้วจ้าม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 ากิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะเชอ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 อะเชอข้ามโชข้ามโชข้าม โชกลับโชกลับอวดพี่น้องดิอวดพี่น้อง ฮึบฮึบอะเชอเชอเชออุ้ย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 เสียงเสียงคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจ้าพี่น้อง อุ้ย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  เชอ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 เลยเนี่ย อะไร อะโซ่พี่น้องเนี่ยจ้ะโซ่โซ่พี่น้องเนี่ยโซ่โซ่หน่อยอะเชอเชอหน่อยชี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็ว มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มึงตัวดีตัวเหลืองเหลืองโชด เอ๊ะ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 เพิ่นว่า เชอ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 เลยเนี่ย อะไร อะโซ่พี่น้องเนี่ยจ้ะโซ่โซ่พี่น้องเนี่ยโซ่โซ่หน่อยอะเชอเชอหน่อยชี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเชอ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 เลยเนี่ย อะไร อะโซ่พี่น้องเนี่ยจ้ะโซ่โซ่พี่น้องเนี่ยโซ่โซ่หน่อยอะเชอเชอหน่อยชี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโชด เอ๊ะเอ๊ะอึ๊บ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 เพิ่นว่า ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มึงตัวดีตัวเหลืองเหลือง ปุ๊บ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  ปะวะเปแวะปะวะเปแวะเมื่อหูเรื่องอยู่ตัวนี้ บ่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  มา เดี๋ยวอึ๊บอึ๊บมามาลูกมามากินมากินมากินลูก มากินมากินมากินอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะโชว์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 หน่อยลูกโชว์หน่อยอ่ะโชว์ บ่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  มา เดี๋ยว มา เดี๋ยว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 ขึ้นนะ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บมามาลูกมามากินมากินมากินลูก มากินมากินมากินอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะโชว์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 หน่อยลูกโชว์หน่อยอ่ะโชว์ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มึงตัวดีตัวเหลืองเหลือง ปะวะเปแวะปะวะเปแวะไม่กินกันเยอะๆจ้ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาแม่ขึ้นมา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 เร็ว มึงมึงมึงตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มึงตัวดีตัวเหลือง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 สีสีเหลืองอุ้ยหุยเป็นตาหักกระดอก มามาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยอึ๊บอึ๊บมามาลูกมามากินมากินมากินลูก มากินมากินมากินอึ๊บอึ๊บอึ๊บอ่ะอ่ะอ่ะโชว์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 หน่อยลูกโชว์หน่อยอ่ะโชว์กินกันเยอะๆจ้ะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาหาแม่ขึ้นมาขึ้นมาเออหูเรื่องอยู่ตัวนี้ อ่ะกินได้หลายกินได้หลายลูกกินได้หลายกินได้หลายจะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ นู่นมาแล้วค่ะมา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 แล้วจ้าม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 ากิน เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ อ่ะกินได้หลายกินได้หลายลูกกินได้หลายกินได้หลายจะได้โตเร็วๆนะจ๊ะ นู่นมาแล้วค่ะมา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 แล้วจ้าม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 ากินไม่แต่แต่โตตาหักมาหักเลยค่ะ แต่ผุนก็นอนเต้นอยู่ผุน มาเร็ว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 เร็วเออหูเรื่องอยู่ตัวนี้ โซ่โซ่โซ่กระโดดอวดโชว์หน่อย อ่ะโซ่พี่น้องเนี่ยค่ะโซ่พี่น้องเนี่ย บอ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 สันพี่น้องพี่น้อง บอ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 บ